คาเคยเล่าให้ฟังถ้ามันชามันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอาการของเส้นเลือดตีบมันจะเป็นอัมพฤกษ์เพราะอาการของเรามันตรงเป๊ะเลยกับเขาพูดอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นตึงแล้วก็ขึ้นตรงนี้
ครับ
มันก็ชาเพราะมันเป็นจริงๆอ่ะ
ครับ
หนักค่ะหนักตอนที่เป็นตัวนี้แหละเป็นโรคนี้แหละแล้วมาหนักสุดๆก่อนจะเจอเบต้าออยล์เนี่ยหนักมาก
ลูกรู้ไหมครับลูกๆรู้ไหม
รู้ค่ะเขาบอกว่าแม่เป็นอะไรก็ต้องหาหมอเบาหวานความดันไขมันเราก็ไม่อยากจะมียาตัวอื่นๆมานะ
ครับ
มันจะเป็นกรรมเลยนะคะ
ตอนนั้นที่ปวดเนี่ยให้เท่าไหร่ครับ1 ถึง 10
1 ถึง 10
1 ถึง 10ความปวดระดับไหน
มันก็ปวดเต็มเลย
10เลย
ใช่แต่ไม่มีคนโน้นบอกคนนี้บอกว่าต้มน้ำโน้นกินก็ไม่กล้า มีแต่บางทีก็หนักมากๆก็ น้ำเย็นน้ำร้อนประคบเครียดเหมือนกัน ท้อแต่ก็ต้อง ท้อแต่ก็ไม่ถอยนะ
อืม
<laughs> ท้อเหนื่อยปวดแล้วก็ต้องทำงาน
ขออนุญาตถามหลังจากทานเบต้าออยล์มาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย1 ถึง 10ความปวดระดับไหนครับ
มันหายเลยอ่ะให้ว่าไงหาเอา มันหายเลยอ่ะ
ก็คือศูนย์เลย
ศูนย์เลยอ่ะมันดีเลยอ่ะ ตอนนั้นยังมีเงิน1,000 เดียวตัดสินใจอ่ะจริงๆมาตอนหลังเนี่ยแหละ พอกิน10 เม็ดแผงแรกแล้วมันก็ดีมาตั้งแต่3
ครับ
เม็ดแรกว่า
แล้วตอนที่ดูแลอาหารการกินนะครับสุขภาพร่างกายดีขึ้นหรือเปล่า
อาหารการกินก็ดีนะดีก็ไม่ได้รวดเร็วเหมือนตัวนี้
อืม
ตัวนี้มันเหมือนกับ ว่า กินเม็ดนึงนะขอให้หายเถอะด้วยความเจ็บนะเราคิดในใจก็หายจริงๆอ่ะเหมือนแบบเหมือนขอพรจากเทวดา
ครับ
<laughs> เหมือนขอพรเลย
อืม ครับ อันที่หนึ่งคือตัดสินใจเพราะว่าแพงเลย
แพงแล้วก็คุณเนี่ยแหละพูดอยู่บ่อยๆพูดแป๊บแบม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 อยู่ก็เปิดมาทีไรก็แบมแบมแบมอยู่
อืม
ก็เลยว่าผู้จัดการ <laughs> พูดมากเลยสั่งเลย
<laughs> แล้วตอนนี้คุณพี่ทานแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
ดีค่ะ
ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด
คุณพี่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่มีปัญหาเดียวกับคุณพี่ปวดคอปวดบ่าไหล่หรือว่าชาตามปลายมือปลายเท้าเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขา
บอกเขาลอง เบต้าออยล์ดูสักแผงก็ได้ มันไม่ถึงแผงหรอกเพราะว่า3
ครับ
เม็ดเนี่ย3 เม็ดแรกเราหนักที่สุดแล้วยังหายอ่ะ
ครับ
3 เม็ดอ่ะ ยังหายอ่ะทำไมจะไม่หาย
ครับ
มีตังอีกก็ค่อยซื้ออีกก็ได้ก็คิดแบบนี้ใจใหญ่หน่อยเป็นคนใจใหญ่
ครับ ครับ
ก็เลยสั่งแบบนี้แหละ